ครับ ตอนนี้กำลังพากันไปจูดต่อครับ กำลังเดินทางพากันไปจูดต่อ นี่
โอ้ย มันวูบเลยบ่ ใส่อันนั้นเจ้าเลย
ฮะ
มันเบนซินได้เลย
อ้าว วูบใส่วูบแล้ว อยู่วานรนิวาสครับ บ้านสุวรรณคีรีครับ มันเที่ยว พามาเที่ยว มันบินอยู่ เห็นตัวนี้มันบินอยู่ ไปติดไฟ
เอ้ย ถือไฟแล้ว
นั่นก็ไฟไป
อย่าเปิดนะ
เปิดบ่ได้บ่
อย่าเป่าเปิด
ปัดไปแล้ว
ฝีมือ อันนี้ก็เอามาเลี้ยงไว้บ่ครับ
เอามาเลี้ยง
มันก็ฮังโตกำปั้น
เลี้ยงได้จักมื้อครับ
ประมาณ 2 เดือน
2 เดือนก็ใหญ่ไวแท้ วันนี้ก็มาเลี้ยง 2 เดือน แล้วอีกฮังหนึ่งเฮาสิไปเอาอีกจักเดือนแล้วนะ
ถ้ามาเลี้ยงพร้อมกันละฮังผลกับฮัง
นี่ครับ ตอนนี้มาเอาต่อครับ บ้านสุวรรณคีรี บ่เคยเห็นครับ เพิ่นพามา เขาเอิ้นอิหยังก็ลุง เขาเอิ้นอิหยังก็
มาจูดฮังต่อ
จูดฮังต่อ
โอ้ แม่เหลือหลาย ไปหำเป็นร้อย
ฮะ
แม่
ขึ้นไปเอาได้เลย
ได้ เพราะกูอยากให้มันเหลือที่หนามันเฮ็ดอยู่
แม่นอยู่ แต่ว่าขึ้นเอาได้เลยนะ
ว้าย
ฟันงามันลงแล้วบ่ ฟันมันจะบ่คู่โผล่ลงมาเลยบ่
ฟันคู่เลยอะ
ดนเติบบ่นี่ มันจังสิร่วง ให้มันร่วงบ่หรือใด
บ่แล้ว เฮาขึ้นไปเอา
อ๋อ
อันนี้แค่ ขึ้นไปเอานะ เออ แค่เผาให้แม่มันตาย
อ๋อ ให้แม่มันตาย แม่มันก็สิบินอยู่ตัวนั้นบ่
แม่น ถ้าแม่มันบ่ตายเบิด เฮาก็บ่กล้าขึ้นไปเอา
เฮาฮู้จั่งใดว่ามันสิตายเบิด มันคือร่วงลงมาจั่ง
ซุมลูกมันแหละร่วง
ฮะ ลูกมันบ่
แม่น
มันก็บ่เบิดปานใดเลย แม่มัน
นี่ครับ มาเอาฮังต่อครับ
ไปอันนั้นมันก่อนที่
มั่วบ่ถือจักบาท พ่อใหญ่เลื่อนมั่วใช่ไหม
เต็มแขนกูเบิดเลยนะ
ย้อน
โอ้ย กูบุ่มว่าขนาดนั้น
โอ้ ฮะ ลมเสือ
แขนโค้งเบิดละ หลายหลาย
ตายตาย
นับบ่ถ้วน
บ่เคยพ้อจักเทื่อผมก็ นี่ครับ นี่บ่
นี่เด้
นี่บ่ลูกมัน
แม่น นี่แหละพี่
อ้วนตอน
อ้วนเด้
เอากระสอบมาให้ลุง
แล้วมันปีกเหง้าหรือปีกเหง้าสิ มันเก็บเอาลูกมันที่ไหน
จะได้ลูกมันจะ
นี่ ตัวนึงลูกนางมัน
เห็นไหม
ไปงอมๆ มัน
นั่น ไปแล้ว
ตกใจเลยผม ตกใจเลย มันไม่ใช่พอ
นี่ลูกนางมัน
แต่ว่าแตกพื้นออกมาอีกได้นี่ ไม่ได้หน่อยได้นี่ โอ้ ก็ได้พูดอะ พูดเอาไว้
เออ ลุงแหละ เออ นี่ นี่ นี่
ปิด ปิด ปิด
โอ้ย
โอ้โห ไหลมาอยู่
อยู่ไม่เห็นบ่
เฮ้ย โอ้โห พวกหายนอนหลับบ่ตื่นเลยว่ะ แต่พวกมาเรื่อยไป
เมาเนาะ
เออ มึง ไฟไหม้หัวมึงแท้ว่ะนี่ ไป เบิดแล้วล่ะ
โอ้ อาหารหมดสุดยอดเลยเนี่ย
นั่นเลย
บินขึ้น
แขนกูแอบบวม นับบ่ถ้วนเลย
ใส่กระสอบนี่เลย
ตัวมันใหญ่เนาะ
นี่ไล่มัน ไล่มันเบิ่งดำๆ น้อยๆ นี่
นี่บ่
นี่แหละ
เห็นบ่ขึ้น เอาใส่แม่บาดนี่ เอาเก็บใส่แม่บาดนี่
หาหม่องแทง
เยอะ
มันทะลุรองเท้าเลย แล้วมันสิมาเหยียบอีกบ่ล่ะคนต่อไปนี่
มันมีใครเหยียบแล้ว
บ่ มันตายแล้วมันก็บ่มีหยังแล้วพี่
บ่เหยียบไล่มันนะ
หือ บ่เป็นหยังแล้วครับ ถ้ามันตาย
มันบ่
เก็บใส่หั่นนะครับ
บ่ต้องเอาตัวมันออกก่อนบ่
โอ้ย
ข้างเดียวบ่
ทำพ่อปะติ่งแล้วถิ่มแล้ว แม่มันยังใส่งูๆ อยู่ทางในนี่
ถิ่มถุงปุ๋ย
เออ
บินขึ้นมาก่อน
กายเครื่องวันนี้
เนี่ยตัวใหญ่เด้ โอ้แม่นบ่พูดอ่ะ
พูดอ่ะ
ยังอ้วนเลย
จะเบิ่งมือข่อยไอ้ทิ้ง
แน่นๆแม่นเบิดบ่
จักอันนั้นละ
ฮะ
เบิดเลยทั้งมือ
มือเป็นหยัง
มันถามข่าว
โอ้มันกัด
มันกัดเด้
จกกันเลยตอนเขาจกมันถึง ทางในมันบ่ตายเนาะแตกมาว่านี่ไตมันบ่แข็งมานี่
อ้วนมากเนาะโตมันเนาะ
โอ้โห
แน่นเต็มเบิดเนาะ
เฮ้ยแล้วบ่เป็นหยัง
มีแต่ซุ่มกำลังถอดตัวนี้
อันนั้นบ่เป็นหยังอันนี้มันกินได้มันบ่เป็นหยัง
ตัวอ่อนมัน
เออมันได้มันกินได้กินได้ซุ่มนี่
นะ บ่เป็นหยังใส่เลยใส่เลย ใส่ใส่ครับใส่มือ
โอเค
เออ
เบิ่งพุ่นน่ะเต็มที่เลยปล่อยพุ่นไปสร้างผู้เดียว
เขาเจ้าเอาเขาเจ้ามันเอาแต่เขาเจ้าเอามันคือ
นี่ ยังมีเหยียบเลยนี่
อย่ามาตัว
เออ
บ่มีอันนั้น
เหยียบลอง
คือบ่มีห้อยไฟใหม่
เออเหยียบมาก
ซุ่มเขาจะเอาขายเขาจะมีสูตรเอาเด้
เขาจะมีสุดเนาะ
อืม
ย่างอยู่ที่สี่ห้าง
เขาเจ้าบ่ได้ เอาให้มันตายเด้
แต่นี่บ่ต้องย่านปีหน้าจงไว้ข่อยเด้อ
ไปซื้อชุดแล้วบ่
บ่เลยมันสิมาก้อยใส่3-4ห้างจะเบิ่งบ่โลด
สุด
แม่มันบ่ได้น้อย
เออ ป่าป่าที่แรงก่อน
โอ้ยย่าน ทำยังไงบ่หั่นคือบ่เห็นย่าน
สุดยังเอาสุดนั่นน่ะสุด EPE เจ้า สุด EPE ขาวๆเออ
สุด EPE โรงพยาบาลน่ะบ่
อย่าให้ลั่นเอามา
สอดพุดอะไรสอดอะไร มันมีชุดของเขาต่างหาก
เก็บไป
หัวมัน ลูกมันก็จะได้เอาค่ากระมังแล้วไป
โอ้โห ยกไปเลยบัด
อืม
โอ้ห้างเดียวบ่หน่อยแล้วเนาะ
ยกมัน
เออห้างไงดี
เออห้าง กับห้างยัง
โอ้เป็นโตหลุมโอ้ยรุ่นนี้ไผกล้ากิน
ค่าหยัง
โอ้ยมันเต็มอีหลีอันนี้เนาะโอ้ยมึงเนี่ยหั่น
อืม
ตะพามตะพามกินไหม
อืม
กิน
มีความลอง
ตะพาม
มันกำลังกันลงใหม่เป็นลูกขี้มัน
สดๆด้วยเลย ห้างเดียวเลย
นี่นี่ไตอยู่นี่ไตอยู่นี่
ห้างใหญ่ห้างเดียว
เออ เอานี้เนี่ยเอานี้
โลกแตก
เอานี้ไหม
โลกแตกเลย
เออ
นี่ครับห้างเดียวห้างหมกใหญ่เลย
โอ้โห
โอ้
โอ้ยมันเต็มแต่เบิ่งพุ่นน่ะ
ไอ้ขาวๆมันบอกว่า
เออเลี่ยงสอนกันว่าเอาน้ำใส่ในถาดนี่ปะติงบัดนี้ก็เจ้าเอาตั้งนี่เลยเออหมดหน่อยมันจังบ่เผ็ด
ตีน้ำไม่ได้ปะ
เดี๋ยวจะเอาใส่เนี่ยทิ้งเดี๋ยวจะไปเอาน้ำมาใส่ ป๊าดดูเนี่ยโตมันแหม มันเป็นตัวหลุม
มันต่อขาว มันบ่เป็นต่อลาย
ขาวๆแม่นเบิดบ่ครับเอาง่ายขึ้น
เออนี่
นี่
แม่นเบิดแล้วนี่
โอ้ย
ที่มันอัดไว้นี่
นะทิ้งนี่ เต็มหมดแล้วเนี่ย
ด้านบนมันบ่นี่บ่
แม่นเบิดนี่
นี่แม่นหมดแล้วนี่
นี่แห้งเต็มคักนี่
เออนี่ตัวนี้แห้งเต็มคักนี่
ข้างหน้านี่บ่
เออนี่แม่นเบิดเลยเนี่ยทิ้งนี่อยู่นี่นี่
เกือบโลได้นี่
ขาวๆมันบ่
เออ
นี่ครับเบิ่ง
นี่เขาได้แล้วนี่ 200
เกือบโลได้นี่
บ่เขาขายจังซี่เลยบ่ครับ
อันนี้
เขาเบิดอ่างเ
เออนี่ได้ละ 200 นี่
อ๋อนี่
บิดด่างมันจังซี่พี่จะสั่ง
200ได้
200ก็ถูกว่าล่ะ
บ้าที่จะจับเบิ่งดูมันเกือบโลพุ่น
แม่นบ่
เอายากคือหยังนี่ มันถูกได้กัน200
แม่นเบิดเลยนี่ ก่อนแม่นเบิดเลย
ขุบมับขุบแมบอยู่นี่ก็ได้
เออ
โลนึง 700-800
นี่ตัวใหญ่
โอ้โหตายแล้วบ่นี่
ตายแล้ว ผมจังหน่อย
บ่
ผิดมันยั่งเลย
โอ้ครับหัวมันบูเบิดพุ่นน้ำมันออก
นี่ตัวอ้วน
มีหน้าละแม่มันถึงหาจน
ลูกมันก็หลายเอากระดอเนาะแม่มันก็ต้องหาเลี้ยงอยู่เบิด
เออ เพิ่นจะเอาก้อน
มันกินหยังครับพวกต่อเนี่ยมันกินหยัง
กินพวกแมลงกิน
ตั๊กแตนพวก
ตักกะตงตักกะแตนพวกเนื้อพวกหยังนี่แหล้วกินเบิดแล้ว
มันดิ้นเยอะไหม เนี่ย
นึกไป
ยังบ่ตายเลยนี่
มันไม่สิตายนะจริง
บ่ตายเลย
ฮะ
ก็ตายเด้อค่ะมันก็ยังดิ้นอยู่
ฮะ กินจังซี่เลยนะ
อืม
นี่เอาไปเทมืออื่นฟื้นวัดสุโตได้นี่
ฮะ แม่นบ่
เฮ้ยนี่
นี่ครับยังดิ้นอยู่ครับเพิ่นพากันกินดิบเลยมีแต่ตัวใหญ่ <laughs> บ่กล้ากิน
ตัวนางเนี่ยตัวแม่
ป้าเพิ่นกินเลยว่า
นี่ เออนี่ตัวหนึ่งตัวนาง
แหงมันว่าหั่นว่า
ตัวนางกินอยู่ตัวนอนบ่กล้ากิน
เป็นตัวนางมัน
ถ้ามันแก่ขึ้นมาก็นะ
เออน่ะ
มันสิออกดำๆนี่บ่
มันกำลังสิพร้อมออกมาอันนี้แหละ
นี่ตัวเมื่อย
อ๋อถือว่าเป็นแม่มันบ่
อ่า ละ
นี่ลูกขี้เออ
เอาป้า ป้าเอา
อันนี้มันอยู่อันนี้พร้อมตัวนี้แหละมันแสบครับมันบ่มีขี้แล้ว มันกำลังจะเป็นนาง
แล้วบาดนี้ตัวแม่นมีบ่มันก็เหนียวตัวนี่
เหนียว
หือ มันบ่ออกง่ายเด้นี่
อืม
เนาะ
พูด
อ๋อเฮาออกเบิดแล้วจัง เคาะเที่ยเดียว
อันลูกขี้มันเนี่ยมันออกง่าย
เออออกยากอยู่ มันเหนียว อันนี้มันเป็นยางบ่หรือจั่งใด
ขี้พันดอกไอ้นี่
มันเป็นคืออย่างนั้นน้ำลายมันเนี่ยมันปิดไว้
เอาทิ้งกล้ากินมันก้อยดิบ
ฮะ
กล้ากินก้อยดิบ
บ่กล้าครับ โอ้ตัวมัน
สิก้อยดิบนี่จานหนึ่ง
ก้อยดิบ <laughs>
กินจักจานเลยแม่เนาะ
ก็สิลองเบิ่งกันแล้ว
โอ้แซ่บ
มันถือ
แซ่บก็สุก
เกลือถือพริกถือผักหอม
อืม
ข้าวคั่วพริกแล้วก็บ่นั่นแล้ว
โอ้คือจังก้อยไข่มดแดงเนี่ยบ่ครับ
เออ
แม่นคือกันนั่นแหละ
รสชาติเดียวกันเลย
ก็แซ่บตัวแนว
นี่พี่มันไข่ที่แหลก
อืม
มันจะเป็นตัวน้อยๆจังซี่
เอออ๋อไข่หน่อย
แม่นมันจะเป็นจังซี่ แล้วมันก็จะค่อยใหญ่ขึ้นมาเรื่อย
อ่อน
ๆฮะ
ๆยังตัวอ่อนอยู่
ตัวหันอ่อน
อ๋ออ่อนเหรอที่นี่มันมีอันนั่นบ่
แนมมันก็รู้อ่อน
อ่อน ไม่มันก็ มี
มีอิหยังก็ที่มันอันนั้นน่ะเข็ม
มีไล่แล้วมี
มีไร
มันน่ะเออ
ไล่แล้ว
ถ้ามันโตแก่น่ะบ่มันสิถาบปีกตับๆๆๆๆคือโตแก่แล้ว
มีแล้วแต่ว่า
ครับ
อืม พร้อมโจมตีเลยแหละอันนั้น
เบิ่งครับ สิกูออกมาบ่นี่
โจมตี
เออ
มันถาบปีก
โอ้โห
ถ้าปีกมันตีกัน
ครับของจริง
แป๊บๆๆ เฝ้าขามันตายเลย
ซุ
เคย่เห็นครับ
มนี้ยังยุบได้อยู่นี่ อืม
อ่า
อืม
โอ้มันเกือบสินั่นได้นี่ คันเฮาบ่อันนั้นมันอีกดมบ่มันจังสิอันนั้นบาดนี้ มันสิบินได้
เดือนเดียว
บ่
เดือนพี่กาก็เบิดแล้ว
คันเฮาปล่อยไว้
บ่ได้ให้กินได้ให้ซีม
เออ ป้าเพิ่นเอาเห็ดมาให้ซิม
นั่นล่ะเฮ็ดกอเฮ็ดกอ
เห็ดหยังป้าเนี่ยนี่บ่เห็ดกอ
เฮ็ดกอ
นี่บ่เห็ดกอ
แม่นซีม
ผี
นึ่งแล้ว
นี่
หนึ่งแล้ว
นี่เห็ดหยังป้าเนี่ย
เฮ็ดอันหำพระนั่นล่ะนะ
นี่บ่หำพระ
อ่า
หำพระหำพระยังคือแหล่
ซีม เอา
ทำผักโอ้ยเมีย
หำพระแหล่เนาะ หำพระแหล่
อันเขาเอิ้นอะหำลงพอแล้วเลยเนี่ย
ซีมเบิ่ง
แซ่บอยู่ครับ
กินดิบกินดิบได้เห็นอ่ะ
รสชาติ นี่ตัวนี้ก็เฮ็ดกอคือกันนี่
ต้องบอกของในเด้อ
หวานบ่
ของในเด้อใบมันตื่นไว้ไก่
หวานบ่
พ่อปะแซ่บอยู่
ไอ้บูบู
พูดแล้วไปทางปุ่น
ขอบคุณหลายปะ
เขาสิบ่โจมมาเบิดกะละมัง
เอาให้ซีมแล้วมันบ่ให้เอามาให้ซีมฮอดแต่หนึ่ง
เอาโจมไปไว้พูด
อืม
สุก
หลังบ้านพุ่นแอบ
ล้างแล้วค่ะเฮ็ดกับข้าวก็เลยบ่ทันนึ่งเอากินเบิดโลด
เขาพูดจะอ้าว ผู้ใดมาสวด
ไปต่อสดๆกินครับ
พริกอยู่ไหนล่ะวะพริก
ได้ต่อมาแล้วสิก้อย บ่เคยกินลองกินเบิ่ง
หอมมันหอม
เฮาเฮ็ดคือก้อยไข่มดแดงบ่ป้า
แม่น
ครับก้อยต่อครับ
อันแต่ว่ามันบ่มีต้นหอมก็เลยเอาไอ้ หอมอันนี้ใส่แทน หอมใบผักแพรว ใบผักแพรว
ก้อยเด็ก ก้อยเด็กต่อ
อืม
<laughs>
ใส่พริก พริกป่นเข้าไป เอาเลื่อนแล้วกิน
แบบไข่มดแดงเลยวันเถอะ
เอาเลื่อนแล้วกินเผ็ดนั่นก็ ใส่พริก ข้าวคั่ว
แข็งเลย
คนค่อยๆแล้ว แต่บัดนี้ชูรสบ่มีชูรสต้องไปใส่อยู่พุ่น ใส่บ้านเอาเลิ่น นี่แล้วก็คนส่ำนี่แหละ
คนพรเข้าเครื่องนะ
คนให้มันเข้าเครื่อง
ก้อยต่อก้อยต่อใหญ่
อืม
ฮะ
อันนี้กินดิบๆ ใช่ไหม
เออ นี่ดิบ
มันเขาไม่ให้กินสุก
แต่สุก
พรุ่งนี้ก็จะทำสุก
แต่สุกยังไม่ทำ
สุกมันไม่อร่อย
เหลือเยอะ เอาไปเซิร์ฟๆ ดูก่อน
ครับ ลองซิมมึงครับ ก้อยต่อ ก้อยเดิกต่อ
เออ ก้อยเดิก
ก้อยเดิก นั่นน่ะ
เอาเลย บ่ต้องห่วง
เกิดมาบ่เคยกิน ก้อยเดิก ก้อยเดิก
เอาเลย
ทำเรื่องอะไรก็เต็มครับ
แล้วอยู่
เอาเลย
แล้วเครื่องมันแดง
ก็คือมดแดงนี่แหละ
มดแดง
แต่มันตัวใหญ่ ย่าน
ถ่ายไปโชว์พี่สามารถนะ
เอาอีก ผมบ่กล้ากินนะ เอาอีกจักคำกัน มันสิได้ฮู้รสชาติ คำแรกมันยังแยกบ่ออกนะครับ ก้อยต่อ ฮะ
เอาจนอิ่ม
ผมอิ่มข้าวอยู่มัน อิ่มลาบปลา ก้อยต่อ ก้อยต่อเดิก ตัวใหญ่
นั่นนะ บ่ถ่ายไปโชว์พี่สามารถ
เพิ่นเบิ่งอยู่
เบิ่งสามารถ เบิ่งอยู่แล้ว
ผมว่าไข่มดแดงสิแซ่บกว่าเลย อันนี้มันตัวใหญ่โพด
บ้า ไข่มดแดงมันตัวน้อย มันแซ่บเลย ไปดูนี่ไข่มดแดง โลเท่าไหร่วะไข่มดแดง
โอ้ย